สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาริยาอิสโร นักศึกษาปริญญาเอกสาขาบริหารการศึกษาค่ะ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัย ปทุมธานีค่ะ วันนี้ดิฉัน ได้มีโอกาสที่ดีมากเลยนะคะ จะมาสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลป่าบอนค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ มีชื่อเสียง นับได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสองก็ว่าได้นะคะสำหรับในรายวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารการศึกษา ซึ่งมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ เด่นศักดิ์สุริยะ ท่านเป็นอาจารย์ผู้สอนนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารสถานศึกษาที่มีความโดดเด่น โดยเฉพาะในเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ท่านใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาไปกันเลยค่ะ เราก็มาถึงห้องทำงานของท่านผู้บริหารสถานศึกษานะคะ ท่านผอ.จรูญศรีก่อเกื้อค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับท่านเลยนะคะว่า ท่านมีนวัตกรรมตัวไหนที่ ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาของท่านค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้อำนวยการจรูญศรีก่อเกื้อนะคะ วันนี้ดิฉันนางสาริยาอิสโรค่ะ ก็เป็นนักศึกษาปริญญาเอกสาขาบริหารการศึกษานะคะ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ วันนี้ดิฉันก็มีโอกาสดีมากเลยที่ได้มาสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารสถานศึกษานะคะ ที่มีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารสถานศึกษาค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาขอความรู้ท่านด้วยว่าในการบริหารโรงเรียนขนาดใหญ่นะคะ โดยเฉพาะโรงเรียนอนุบาลป่าบอน ของอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงของเราเนี่ยท่านได้นำนวัตกรรมตัวไหนมาใช้ และก็อยากจะแชร์ตรงนี้ให้กับเพื่อนผู้บริหารและก็คนที่สนใจทั่วไปขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะครับ ก็ นายจรูญศรีก่อเกื้อนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลป่าบอนครับ ครับวันนี้ดีใจนะครับที่ที่ได้มาเยี่ยมเยือนอนุบาลป่าบอนเรานะครับ อนุบาลป่าบอนเราเนี่ยก็เป็นโรงเรียนหนึ่งนะครับที่อยู่ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง นะครับเราเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ โรงเรียนเดียว
โรงเรียนเดียวค่ะ
ใน พัทลุงเขตสองครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยบอกว่าเรามีนวัตกรรมหรือรูปแบบอะไรที่ใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้สถานศึกษาประสบความสำเร็จนะครับ บอกว่า เราเอาคำว่า อนุบาลป่าบอนโมเดล เข้ามาใช้ในการ ขับเคลื่อนสถานศึกษา เพื่อที่จะให้สถานศึกษาของเรานั้นไปถึงเป้าหมายนะครับที่เราวางไว้ก็คือในเรื่องของ goal นะครับก็คือคำว่า เรียนดีมีความสุขนะครับซึ่ง จากการขับเคลื่อนสถานศึกษาโดยการนำเอาอนุบาลป่าบอนโมเดลเนี่ยนะครับมาใช้ในการขับเคลื่อนเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในระดับหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนั้น ได้รับ ให้เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลนะครับได้รับรางวัลโรงเรียนรางวัลพระราชทาน
ค่ะ
โรงเรียนต้นแบบ นะครับได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ ในส่วนของห้องเรียนคุณภาพ ทีนี้ถามว่า ผลสำเร็จต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยเราเอามาเอาอนุบาลป่าบอนเนี่ยโมเดลเนี่ยมาใช้ในการบริหารจัดการอย่างไร อยากจะบอกลักษณะแบบนี้ครับว่า อนุบาลป่าบอนโมเดลเราเนี่ยนะครับ ใน keyword นะครับภาษาอังกฤษในแต่ละตัวเนี่ยนะครับทั้งสิบเอ็ดตัวเนี่ย มันจะมี keyword อยู่ว่า ในแต่ละตัวนั้นมันต้องทำอะไรยกตัวอย่างเช่นว่าตัว A เนี่ยนะครับในเรื่องของการ วิเคราะห์สภาพปัญหาเนี่ยนะครับ analysis problem เนี่ยนะครับเราเอาปัญหาของเราเนี่ยนะครับมาใช้ในการวิเคราะห์นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยผู้ปกครองเขาเขาเห็นอะไร กรรมการสถานศึกษาเขาเห็นอะไรนักเรียนเห็นอะไรคุณครูเห็นอะไรร่วมกับฝ่ายบริหารเนี่ยแล้วเราเอาการระดมความคิดของ stakeholder เหล่านี้นะครับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องของการจัดการศึกษาเนี่ย ก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจากข้อเสนอแนะเหล่านี้สิ่งที่เขาสะท้อนคิดมาลักษณะแบบนี้มาใช้ในการวางแผนในการวิเคราะห์สิ่งสำคัญที่เราลืมไม่ได้เลยก็คือเรานำเอาในส่วนของกระบวนการ พี ดี ซี เอ เข้ามาจับนะครับในแต่ละขั้นตอนว่าในขั้นตอนในเรื่องของการวางแผนเนี่ยตัว P plan เนี่ยในเรื่องการวางแผนเนี่ยก็จะอยู่ในตัวของ A กับ N แบบนี้ครับส่วนที่สองในเรื่องของดูการนำไปปฏิบัติเนี่ยเราก็จะเอาอยู่ในส่วนของขั้นตอนไหนไปจนในเรื่องของการเช็คไปจนถึง action ในเรื่องของการปรับปรุงสุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการที่มีองค์กรคุณภาพนักเรียนคุณภาพและก็ครูคุณภาพ
ค่ะ
ในในปีการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะยกตัวอย่างนะครับ การนำเอาอนุบาลป่าบอนโมเดลไปใช้ในการขับเคลื่อนนะครับในการบริหารจัดการสถานศึกษาเนี่ยอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังแบบนี้ว่าเราจะมีอยู่หนึ่งโครงการที่ที่เราร่วมกันวางแผนระหว่าง ผู้ปกครอง คุณครู นะครับฝ่ายบริหารและก็กรรมการสถานศึกษาก็คือในเรื่องของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน
ค่ะ
โดยเฉพาะใน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศก็คือในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง
ภาษาอังกฤษค่ะ
ถามว่าทำไมเราถึงถึงมาขับเคลื่อนตัวนี้โดยเอาอนุบาลป่าบอนโมเดลเข้ามาจับเนี่ยเนื่องจากว่าโรงเรียนเราเนี่ยนะครับ เราเปิดให้มีการจัดการเรียนการสอน ทางด้านภาษาอังกฤษเนี่ยคือคือในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเนี่ยตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นป หก เลย ซึ่งตรงนี้ครับเป็นความคาดหวังของของผู้ปกครอง ทีนี้สิ่งที่เราต้องการให้เกิดก็คือ เราต้องการจะสร้าง นะครับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นป ห้า เลย นะครับเราเตรียมความพร้อมเลย เรามีจุดมุ่งหมายอยู่สามตัว ตัวที่หนึ่งก็คือ เราต้องการให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น สอง เราต้องการให้นักเรียนที่จะเข้าสอบ โอเน็ต นะครับในปีการศึกษาเนี้ยที่จะถึงเนี้ย นะครับ
หกเจ็ดค่ะ
จะต้องจะต้องได้คะแนนเต็มร้อยคะแนน นะครับถามว่าทำไม เนื่องจากว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยได้ร้อยคะแนนเต็มมาแล้ว นะครับ และในร้อยคะแนนเต็มเนี่ยนักเรียนที่เหลือนะครับจะต้อง มีผลการทดสอบเกินกว่าร้อยละห้าสิบนะครับเกินกว่าร้อยละห้าสิบและอันสุดท้ายเลยก็คือเราต้องการที่จะเตรียมความพร้อมนักเรียนเนี่ยนะครับให้เข้าสู่โรงเรียนยอดนิยมในจังหวัดพัทลุงและก็ในจังหวัดสงขลาเพราะตรงนี้เนี่ยมันคือความคาดหวังครับของผู้ปกครองที่ที่เขาส่ง ลูกๆเข้ามาเรียนที่โรงเรียนอนุบาลป่าบอน
ลูกมาเรียนที่นี่ใช่
ดังนั้นเนี่ย เราก็เลย หาภาคีเครือข่ายครับ บวกกับนวัตกรรมของเราก็คือเราไปเอาภาคีเครือข่ายจากภายนอกก็คือมหาวิทยาลัยนะครับสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลใช่ไหมครับ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการยกระดับผลสัมฤทธิ์ในส่วนของ วิชาภาษาอังกฤษโดยเอาเกมการศึกษาที่ชื่อว่าเกมพิคาโลนะครับมาใช้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์นักเรียนนะครับให้บรรลุตามเป้าหมายของเรานะครับซึ่ง ซึ่งจากการทดลองนะครับเนี่ยตอนนี้เนี่ยในภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยเราเริ่มทดลองมาตั้งแต่ ตั้งแต่เดือนพฤษภา
อืม
พฤษภามิถุนา
ต้นเทอมต้นเทอม
นะตั้งแต่ต้นเทอมเลยครับเราต้องเตรียมความพร้อมเด็กนักเรียนตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับเพื่อที่จะให้บรรลุตามเป้าหมายนะครับที่เราวางไว้กับผู้ปกครองนะครับและที่สำคัญก็คือ จุดประสงค์เป้าหมายสูงสุดของเราก็คืออยากให้นักเรียนเรียนดีมีความสุขตามแนวนโยบายของ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือโดยท่านรัฐมนตรีด้วยทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสองด้วยทางท่านผอเขตด้วย
รัฐมนตรี
เพื่อที่จะให้เป็นไปตามแนวนโยบายนะครับของท่านรัฐมนตรีของท่านผอเขต ซึ่งเดี๋ยวเนี่ยผมจะพาไปดูว่ารูปแบบและวิธีการของการนำเอาอนุบาลป่าบอนโมเดลโดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ เข้ามาใช้ในการขับเคลื่อนเนี่ยนะครับแล้วเราทำอย่างไรให้โรงเรียนเราประสบความสำเร็จในเรื่องของเด็กนักเรียนมีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษค่ะ
เด็กนักเรียนมีทักษะในเรื่องของการใช้คำศัพท์เด็กนักเรียนมีทักษะในเรื่องของการ นำภาษาอังกฤษไปใช้ในการสื่อสารนะครับและที่สำคัญก็คือเราไปดูกัน ว่า ทำไมในอดีตที่ผ่านมาเราถึงได้คะแนนร้อยคะแนนเต็มในเรื่องของการทดสอบภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ใช่ไหมครับและเราทำอย่างไร ให้เด็กเนี่ยสามารถเข้าเรียนต่อในโรงเรียนชั้นนำได้ในเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเด็กนักเรียนหนึ่งร้อยห้าคนเราสามารถเข้าโรงเรียนชั้นนำได้ถึงหกสิบคนนะครับเดี๋ยวไปดูกันที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชนนะครับของโรงเรียนอนุบาลป่าบอนครับเดี๋ยวไปกันครับ
ค่ะ
เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ เราจะพามาที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชนของโรงเรียนอนุบาลป่าบอนนะครับเรามาดูว่าการนำเอาอนุบาลป่าบอนโมเดลเนี่ยมาใช้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับว่าโดยผ่านการใช้
ภาษาอังกฤษค่ะ
เกมการศึกษานะครับชื่อว่าพิกาโลนะครับซึ่ง
ค่ะ อ๋อ
เรา ได้รับการสนับสนุนนะครับเป็นภาคีเครือข่ายนะครับโดยมหาวิทยาลัยราชมงคล นะครับได้นำเอาตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับมาให้ ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ของนักเรียนนะครับเพื่อที่จะยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในส่วนของกลุ่มสาระภาษาอังกฤษในส่วนของการเตรียมความพร้อมนักเรียนที่
ให้เด็กๆได้ใช้ ค่ะ
ที่จะไปเรียนต่อในโรงเรียนชั้นนำนะครับของจังหวัดสงขลาและก็จังหวัดพัทลุง
ค่ะ
นะครับเราจะเห็นว่านะครับตอนนี้เนี่ยเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าและชั้นประถมศึกษาปีที่หกซึ่งเราจะเตรียมความพร้อมนะครับที่จะยกระดับในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษนะครับโดยเอาเกมการศึกษาที่ชื่อว่าพิกาโลเนี่ยนะครับมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและก็เตรียมความพร้อมให้กับเด็กนักเรียนนะครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณครู มาช่วยแนะนำหน่อยว่าโปรแกรมตรงเนี้ย เป็นยังไงนะครับในส่วนของรายละเอียดว่าเป็นการศึกษาใช่ไหมมันเป็นเกมการศึกษา
ค่ะเป็นเกมค่ะ
อ่านยังไง
เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบ gamification ค่ะ ซึ่งเรียนรู้ผ่านเกมพิกาโลค่ะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเอ่อซึ่งเรียกว่า เป็นมีการทดสอบพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษค่ะผ่านเอ่อเกม ซึ่งจะมีการสอบวัดระดับก็คือเรียกว่าสอบ ซี เอ เอฟ อาร์ ในการรองรับนะคะสำ
ลองรับได้เลย
อืมใช้
อ่า
ซี เอฟ อาร์ ถือว่ายอดเยี่ยมเลย
ใช่เนี่ยเนี่ยเราเตรียมความพร้อมเด็กตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเลย
ค่ะ
มาจนถึงชั้นประถมศึกษาที่หกและทีนี้เนี่ยนะครับพอว่าคุณครูได้ได้เอาเกมการศึกษาตัวเนี้ยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนแล้วเนี่ยหลังจากเนี้ย มันก็จะมีการทดสอบเด็กใช่ไหมครับการทดสอบเด็กแล้วเราเอาผลการทดสอบตรงนี้ครับมา
ค่ะ
รีเช็คอีกทีหนึ่งว่าในเรื่องของกระบวนการที่เราจัดการเรียนการสอนของเด็กเนี่ยมันเป็นอย่างไรเราต้องปรับตรงไหน เราต้องพัฒนาตรงไหนก็มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของอนุบาลป่าบอนโมเดลที่ที่ได้บอกไว้ว่าเราจะขับเคลื่อนเพื่อที่จะยกระดับผลสัมฤทธิ์และที่สำคัญก็คือในเรื่องของการทดสอบภาษาอังกฤษนะอ่าในเรื่องของการทดสอบภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ สัมภาษณ์ท่านผู้บริหารคนเก่งของเรานะคะ ท่านผอ.จรูญศรีก่อเกื้อค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลป่าบอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสองนะคะ ท่านก็มีนวัตกรรมที่ดีมากเลยนะคะสำหรับนำมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยเฉพาะนวัตกรรมที่ชื่อว่าอนุบาลป่าบอนโมเดลค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตัวของท่านยังได้รับรางวัลการันตีความความเก่งมากมายนะคะได้แก่ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับประเทศค่ะ และก็รางวัลนวัตกรรมส่งเสริมคนดี หนึ่งเก้าหนึ่ง โมเดลนะคะ ซึ่งท่านผู้บริหารก็นำไปเสนอที่คุรุสภาค่ะ นอกจากนั้นยังได้รางวัลคุรุคุณธรรมประเภทผู้บริหารนำเสนอ ที่ กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็เป็นรางวัลที่การันตีความสามารถของท่านนะคะ วันนี้ นอกเหนือจากตัวนวัตกรรมที่ท่านนำมาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนอนุบาลป่าบอนให้มีความก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ ไม่ทราบว่าท่านจะทิ้งท้ายอย่างอื่นด้วยไหมคะ
ครับก็ อยากจะบอกไว้แบบนี้ครับว่าในเรื่องของการบริหารจัดการสถานศึกษาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนนะครับก็คือ goal เนี่ยมันอย่างอนุบาลป่าบอนเนี่ยเราอยากให้เด็กเรียนดีมีความสุขตามแนวนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ดังนั้นในรูปแบบของการบริหารจัดการเนี่ยเราจะต้องขับเคลื่อนสู่สู่เด็กนักเรียนแล้วก็ดึงทุกภาคส่วนครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการการศึกษาคุณครูให้มามีส่วนร่วมในเรื่องของการบริหารจัดการดังนั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ที่ได้มาเยี่ยมเยือนอนุบาลป่าบอนนะครับ หวังว่าอย่างยิ่งว่าสิ่งที่เราได้มาเห็นในวันนี้เนี่ยนะครับคงจะเกิดประโยชน์ในเรื่องของการบริหารจัดการการศึกษานะครับให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ